ครับคนเป็นเอวนยินด,ดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวเอวานายเวนเป็นธุรกิจเครือข่ายที่มาแรงมากเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าที่นี่ก็มีการซื้อซ้ำ80-90%นั่นหมายความว่านะฮะทุกการซื้อซ้ำเนี่ยก็คือจะนํามาคํานวณในแผนรายได้ทําให้คนที่เป็นผู้บริโภคทําให้คนที่เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วนะครับเกิดรายได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ที่สําคัญนะครับที่นี่ก็จะมีระบบด้วย ก็คือ OLM นะฮะตัวนี้เป็นออนไลน์เรียลเก็ตติ้งทางบริษัทเนี่ยก็จะมีระบบช่วยส่งเสริมสมาชิกในการทําธุรกิจในรูปแบบของก็คือออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ด้วยเป็นเครื่องมือที่ตอบอยูมากสําหรับคนที่ไม่เก่งคนที่ไม่มีประสบการณ์นะครับก็ประสบความสำเร็จมากมายก็มีหลายท่านด้วยกันบางคนก็อาจจะมีไรายได้หลักพันต่อวันนะครับหลักหลายพันต่อวันหลักหมื่นก็มีต่อวันนะครับเกิดขึ้นมากมาย ด้วยระบบที่สุดยอดนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราเองเนี่ยอยากมีรายได้แบบรุนพี่เราเนี่ยเราจะต้องทํำยังไงนะครับสิ่งแรกเนี่ยเราก็ต้องเป็นหุ้ส่วนกับเอวานายอนนะครับอ่าวิธีการเริ่มต้นกันแบบง่ายๆเลยที่นี่เพียงแค่ซื้อสินค้า1ชิ้นเนี่ยเราก็เป็นสมาชิกได้ทันทีเลยนะฮะเพียงแค่ใช้บัตรประชาชนแล้วก็บัญชีธนาคารแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับเท่านี้ทุกท่านก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วนั่นเองข้อดีเลยนะครับที่นี่นะจุดเด่นเลยนะครับ1 ไม่มีค่าสมัครสมาชิก2ก็คือไม่ต้องรักษายอด3ไม่ต้องต่อ,อยุสมาชิกตลอดชีพเลยนะครับท่านก็จะกลายเป็นเมมเบอร์นะครับชิทธทิประโยชน์ของเมมเบอร์มีอะไรบ้างนะครับขอ้อ1เลยนะครับท่านก็จะได้เว็บไซต์จากทางบริษ,ษัทนะึงมูลค่า1นึ่งืนบาทในการเริ่มต้นธุรกิจในการแชร์รชรไปบนโลกโซเชียลต่างๆนะครับแบบที่2นะครับท่านก็จะสามารถซื้อสินค้าในเอวนายทุกชิ้น เราก็จะได้รับส่วนลดนะครับ50-80%ถตลอดชีพเลยและข้อดีเลยนะครับทุกครั้งที่เราซื้อผลิตภณัณฑ์เนวันายแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีคะแนนที่เรียกว่า PV ซึ่งนะครับเราสามารถที่จะสะสมเพื่อขึ้นตำแหน่งได้แต่ยังไม่เกิดไรายได้นะนะครับยังทำเงินไม่ได้ถ้าท่านเป็นหนึ่งคนที่อยากดูแลสุขภาพได้ทั้งสุขภาพด้วยได้ทั้งธุรกิจเหมือนอย่างลุนพี่เราเลยนะครับเราก็ต้องอัปเกรดไมอยู่3ามแพ็เกจเท่านั้นอัปเกรดได้เลยนะครับแล้วก็เริ่มต้น ก็คือทําเงินได้เลยก็คือตําแหน่งแรกเป็นตําแหน่งไซส์เอสตำแหน่ง2ก็คือ M ตําแหน่ง3คือไซส์ L อนะครับสามตำแหน่งรัวสามพิเกตแบบนี้แหละให้ท่านเลือกเลยนะครับซึ่งแต่ละพิเกตก็แตกต่างกัน,ก,นก็คือเรื่องของรายได้ไปดูตําแหน่งแรกครับพิเกตไซส์เนะครับก็คือ300 PV 300 PV มาจากไหนก็มาจากการซื้อสินค้าเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่1800บาทขึ้นไป เราก็จะเป็นตำแหน่งซูเปอร์ไวเซอร์หรือว่าตำแหน่งไซเอสนี่แหละครับเราสามารถทำเงินสูงสุดต่อวันตำแหน่งนี้นะ2,000ต่อวันครับแล้วถ้าเป็นมินเจอร์1,500 PV ละ่ะตำแหน่งไซเอ็มทุกท่านสามารถทำเงินสูงสุด10,000ต่อวันแล้วถ้าเป็นลีดเดอร์3,000 PV ไซแอลเนี่ยนะครับทุกท่านสามารถทำเงินก็คือ20,000ต่อวันนะครับ20,000ต่อวันแล้วก็มีโอกาส สร้างไรายได้จาก20,000ถึง40,000ต่อว,วันเหมือนอย่างรุ่นพี่เราเลยนะครับและข้อดีนะครับก็คือไม่ต้องรักษายอดเลยสิ่งแรกก่อนนะครับท่านต้องเริ่มต้นนห้ได้ก่อนเลือกก่อนว่าท่านอยากมีรายได้เท่าไหร่นะครับแพ็กเกจไซส์ S 2 0 0 0นะครับไซส์ M-10,000 ไซส์ L ดีที่สุดคือ20,000ต่อวันเลือกเลยครับโอเคนะครับถ้าท่านเลือกเสร็จแล้วนะครับท่านก็จะมีโอกาสรับรายได้5ช่องทาง จากบริษัทเอวนนะครับข้อ1คือโบนัสจากกำไรขายปลีกนะครับ100ถึ120ง120% 2. โบนัสแนะนำา100ถึง120%ข้อที่3นะครับโบนัสบริหารทีมคำนวณทีมอ่อนเนี่ย60%ของ PV นะแล้วก็ข้อที่4นะครับโบนัสแมทชิ่ง30%แล้วก็ข้อที่5โบนัสออรเซล6%จากยอดขายทั่วโลกนะครับไปดูข้อแรกนะครับ1โบนัสจากการขายปลีกนะครับ ก็คือ1 0 0่0ถึงร้อสนะฮะสําหรับท่านที่อชอบขายแล้วชอบได้กําไรเยอะๆเลยนะครับท่านก็จะสามารถได้กําไรสูงถึง1 0 0ยถึงร้อแล้วถ้าคนที่ไม่ชอบขายมีหรือเปล่ามีแน่นอนนะครับก็คือชอบขยายนะครับชอบที่จะส่งต่อบอกต่อเพื่อนๆคนที่เราลักนะครับให้เขามาซื้อของตรงจากเอวไนเขาก็จะได้รับส่วนลด 50- 8 0ถึง8 0ของเขาไปแต่ท่านเองเนี่ยจะได้บบนันค่าแนะนำเนี่ย สูงถึง100%ถึง120%เปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวมันเยอะมากๆเลยนะครับอ่าคำนวณแบบไหนไปดูกันนะครับก็คือเขาจะจ่าย3ชั้นด้วยกันก็คือชั้นลูก100%ของ PV ชั้นหลาน10%ของ PV ชั้นเหลนแล้วก็10%ของ PV แบบนี้100%ของ PV เป็นยังไงนะครับสมมติว่าท่านเองเนี่ยแนะนำแพ็กเกจซูเปอร์ไวเซอร์300 PV เนี่ยท่านก็จะได้300บาทนะครับท่านแนะนำเมเนเจอร์1,500 PV ท่านก็จะได้1,500บาท ถ้าแนะนำลีดเดอร์3 0 0 0 PV ท่านก็จะได้3000บาทง,ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับแต่เงื่อนไขในการรับรายได้โบนัสค่าแนะนำเนี่ยกพต้องไปดูก่อนว่าท่านเลือกแพ็กเกจไหนมาอันนี้แหละครับที่บอกว่าให้ท่านเลือกเลยว่าท่านต้องการรายได้เท่าไหร่ท่านเลือกเลยถ้าท่านเป็นซูเปอร์วเซอร์นะครับเขาก็จ่ายเป็นแค่1ชั้นเท่านั้นคือชั้นลูกชั้นที่ท่านแนะนําตรงแล้วถ้าเราเป็นมีเนเจอร์จ่าย2ชั้นครับชั้นลูก100%ของ PV ชั้นหลาน10%ของ PV แบบนี้นะครับแล้วถ้าเราเป็น l e ด d e r ล่ะครับท่านก็จะได้นะครับโบนัสค่าแนะนำถึง3ชั้นด้วยกันก็คือชั้นลูก100%ของ PV ชั้นหลาน10%ของ PV แล้วก็ชั้นเหรียญอีก10%ของ PV แบบนี้สมมุตินะครับว่าถ้าเราแนะนําตรง10คนก็คือแนะนาชั้นลูกะ10คนเห็นไหมครับ10คนเนี่ยก็มีคนรู้จักอยากเปลี่ยนชีวิตครอบประชาสพันธ์ส่งต่อคนละ10ก็จะเป็นชั้นหลานก็คือ100คนเห็นไหมครับ ร้อยคนทรงต่อคนละ10นะฮะก็เป็นชั้นเหรียญ0 0 0 0คนแบบนี้ถ้า1,000คนเนี่ยสมมุตินะ1 0 0 0คนที่เราเห็นตรงนี้ถ้าเขาเป็นลีดเดอร์3 0 0 0 PV เนี่ยนะครับเราก็จะได้ด้วย10%คือ300บาทต่อคนต่อรหัสนะครับคูณด้วย1,000คนที่เป็นลีดเดอร์เนี่ยะนะครับก็คือ300คูณด้วยห0 0 0ท่านจะมีรายได้สูงถึง300 0สนบาทเลยทีเดียวสุดยอดมากเลยข้อนี้นะครับและข้อเด่นเลยก็คือแนะนําได้ไม่จํากัด แล้วก็ที่สําคัญนะครับแนะนํามากรวยมากแล้วก็ไม่ต้องรักษาย,ยอดตลอดชีพเลยและได้ข้อถัดไปนะครับเป็นไรายได้โบนัสบริหารทีมอ่อนนะครับหกของ PV ของเราก็จะเป็นโครงสร้างของเปนเดลี่สสายงานทําไมต้องเป็นเปนเดลี่เพราะว่ามันง่าย1เลยนะครับ2ช่วยเหลือกัน3ทุกท่านไม่ต้องทํางานหนักทำเพียงแค่2ส,สายงานเท่านั้นก็คือทีมซ้ายแล้วก็ทีมขวาแบบนี้วิธีการคํานวณก็คือระบบก็จะไปจับนะครับ ฝั่งที่มีคะแนนน้อยกว่าเรียกว่าทีมอ่อนคูณด้วย60%เป็นรายได้ให้กับท่านอย่างเช่นวันนี้นะครับทีมอ่อนเกิดขึ้นนะครับฝั่งป้ามือเนี่ยนะครับ100,000 PV เห็นไหมครับทีมแข็งเกิดขึ้น1 5 0 0 0 0 PV หแบบนี้ระบบก,ก็จะไปจับเลยคูณด้วย60%นะครับก็คือตัดฝั่ง1 0 0 0 0 0 PV ฝั่ง1 5 0 0 0 0 PV หนก็ตัดออกอีก1 0 0 0 0 0 PV ตัดแต่คำนวณน,นะครับเลยอยู่ห0,000ื v นเก็บไว้ไม่ล้างทิ้งนะฮะ 1นึ่งแสน PV คูณด้วยหกท่านก็จะมีรายได้60,000บาทในวันนั้นเราก็ต้องไปดูก่อนว่าท่านอยู่ตำแหน่งไหนท่านอยู่แพ็กเกจไหนเห็นไหมครับถ้าเราเป็นตำแหน่งไซส์เอสตำแหน่งแรกเลยนะครับท่านก็จะได้รับนะครับวันนี้มา6 0,000ใช่ไหมท่านก็รับเพียงแค่2อ0 0ันเท่านั้นครับแล้วถ้าเราเป็น M นะครับรับ1 0 0 0 0ต่อวันถ้าเราเป็นลีดเดอร์ไซส์เนะครับท่านก็รับอยู่ที่2 0,000ต่อวัน ถ้ามาแบบนี้ทุกๆวัน30วันต่อเดือนเนี่ยท่านก็รับถึง6000 0บาทต่อเดือนเลยทีเดียวโดยที่ไม่ต้องรักษายอดพอใช้หรือเปล่าครับอ่านะครับไม่พอใช้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาจะจ่ายให้ท่านเพิ่มอีกอ่านะครับที่นี่ก็จะมีเงื่อนไขในการรับไรายได้เพิ่มโดยการขึ้นตําแหน่งนะครับเงื่อนไขง่ายมากจากทางบริษัทนะครับเริ่มต้นจากตําแหน่งอาสตาโปรสตา์ขึ้นมาเรื่รอยๆนะครับจนถึงตําแหน่งก็คือ KD หรือว่า King d ดมอนต์อ่านะครับตำแหน่ง k King d ดมอนนะครับ ข้อรับสูงถึง40,000ต่อวันหรือว่า3 0วันต่อเดือนเนี่ยก็คือ1ล้าน200,000บาทต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลยตอนนี้ก็มีคนที่ประสบความสำเร็จนะครับทำได้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอ่าโครงสร้างของไปนารีก็คือง่ายไงครับทำให้ทุกท่านประสบความสําเร็จที่เร็วเพียงแค่ท่านเจอซ้าย1คนขวา1คนท่านก็ประสบความสำเร็จได้แล้วนั่นเองนะครับข้อเด่นอีกข้อหนึ่งเลยก็คืออะไรครับ ก็คือนับคะแนนลึกไม่จํากัดจำนวนชัน้นอย่างเช่นวันนี้นะครับเอลไนก็ขยายสาขาไปหลายประเทศแล้วนะครับสมมุติว่านะครับทีมงานเราเนี่ยอยู่กัมพูชา1คนที่เป็นผู้นําอยู่ที่สปลาวอีก1คนที่เป็นผู้นำนะครับเขาขยายธุรกิจซ้ายแล้วก็ขวานะครับท่านก็มีโอกาสประสบความสําเร็จแล้วก็รับ1น0 0 0ล้านสองแสนบาทต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลยท่านก็รับแบบเต็มๆไปเลยนะครับนี่คือโบนัสบริหารทีม 60%นะครับข้อที่4นะครับเป็นโบนัสแมทคชิ่ง3านคำนวณจากรายได้ในการบริหารทีมของเจน1นที่เป็นลูกเราเจน2ที่เป็นหลานเราแล้วก็เจน3ที่เป็นเลนเรานะครับก็คือชั้นละ10%เถึงบอกว่าถ้าเราแนะนำเยอะท่านก็รวยมากมารวยข้อนี้ด้วยกันนะครับอ่าก็คือถ้าสมมติว่าเจน1ของเราเนี่ยนะครับรวมทั้งหมดมีกี่คนก็แล้วแต่เขามีรายได้จากการบริหารทีม60% 10,000บาทสมมตินะรวมกันแล้ว ท่านก็จะได้10%ก็คือ1 0,000บาทเห็นไหมครับร้านเรามีรายได้จากการบริหารทีม6 0 1 0 0 0 0 0บาทท่านก็ได้ด้วย10%คือ1 0,000บาทเลนเราก็เช่นเดียวกันนะครับมีรายได้จากการบริหารทีมรวมทั้งหมดแล้วสมมตินะ10,000บาทเราก็ได้ด้วย10%ก็คือ1 0,000บาทสรุปวันนั้นน่ะท่านจะมีรายได้3 0,000บาทในวันนั้นเลยรายได้ข้อนี้นะครับก็อยู่ที่เรานะเพราะว่าจะต้องมีการรักษาย,ยอดตามตำแหน่งด้วยนะครับ ก็คือ200 PV ถึง400 PV นะครับท่านก็รับรายได้ข้อนี้แล้วนั่นเองอะนะครับแล้วก็ที่สําคัญจุดเด่นก็คือโตข้างเดียวก็เกิดรายได้แล้วก็วันนั้นข้อถัดไปก็คือเป็นออเซล์นะครับจากยอดขายทั่วโลก6%นะฮะตำแหน่งไดมอนด์รับ2%นะครับตำแหนะ่งแต่เปอร์ไดมอนด์รับ4%แล้วก็ตำแหน่งคิงไดมอนด์รับ6%จากยอดขายทั่วโลกนะครับตอนนี้ก็มีทุกตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยแผนเอวไนไม่ใช่แผนรายได้อย่างเดียวเป็นแผนที่ทุกคนทําได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนถ้าเราไม่หยุดนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะฮะแล้วก็เรื่องของรายได้นะครับก็คือคํานวณน,นะครับเที่ยงคืนระบบก็จะตัดคํานวณเป็นรายได้นะครับให้กับเราลุ่งเช้าเนี่ยลุ่งเช้าก็เรียกว่า e เครดิตนะครับเป็นรายได้ให้กับเรา e เครดิตนี้ไปทำไรายได้บ้างครับก็สามารถที่จะซื้อสินค้า อ่านะครับได้เลยทันทีเลยแล้วก็ท่านก็สามารถขยายธุรกิจได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เงินล่ะนะครับไม่เป็นไรครับระบบก็จะดูแลให้วันพิรหัสนี้มีรายได้เท่าไหร่นะครับจะถูกคำนวณเพื่อไปจ่ายวันพิรหัสถัดไปนั่นเองหลังจากที่เรามีรายได้นะครับยังไม่พอนะครับบริษัทก็จะทริปท่องเที่ยวฟรีนะครับเที่ยวนายด้วยแล้วก็ที่สําคัญต้องบอกว่าการที่เราเองเนี่ยนะครับจะไปต่างประเทศนะครับ สักครั้งหนึ่งไปเที่ยวเนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่ยากมากเลยสําหรับคนที่ทาธุรกิจคนที่ทํางานอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เอวานายทุกท่านมีรายได้ยังไม่พอนะครับตามบริษัทจัดฟรีเลยนะครับเที่ยวให้กับท่านด้วยที่ต่างประเทศด้วยนะครับอย่างนี้เลยนะฮะเอวานายนะครับเป็นธุรกิจกระแสแรงที่ครบองค์ประกอบนะครับนานๆครั้งเนี่ยเราจะหาธุรกิจที่มีการจดทะเบียนเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าหายากมากๆทําให้คนที่ ไม่เก่งนะครับคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็ประสบความสําเร็จได้อย่างรวดเร็วอ่านี่คือต้นแบบความสําเร็จที่เกิดขึ้นมากมายอ่าสมาชิกก็มีได้หลักพันหลายพันหลักหมื่นก็มีนะครับหลักลายหมื่นก็มีนะครับนี่คือต้นแบบความสําเร็จสิ่งแรกเองนะครับเราก็ต้องเริ่มต้นก่อนเริ่มต้นให้ได้นะครับอย่ามีข้ออ้างถ้าท่านเป็นคนที่อยากเปลี่ยนชีวิตจริงๆเริ่มต้นเลยว่าท่านอยากมีรายได้เท่าไหร่ไซส์เอสนะครับสองพันต่อวันไซส์แอลสองหมื่นต่อวัน นะครับโดยที่ไม่ต้องรักษายอดเลยเลือกได้เลยครับอ่าผลิตภัณฑ์ของเราคือเป็นนูทราเซอร์ติคอนนะครับอ่าป้องก,กันโรค NCD นซือว่าโรกเสื่อมนั่นเองและก็ที่สําคัญท่านก็จะเป็นผู้ประกอบการ100%เซครั้งเดียวตลอดชีพเลยนะครับผลลัพธ์เยอะที่สุด20,000ต่อวันนะฮะเลือกเลยครับนั่นคืออนาคตของเรานั่นคือเครื่องมือของเรานะครับจุดเด่นของธุรกิจเอวาน ข้อที่1เลยนะครับเรามีโรงงานผลิตสินค้าที่ได้มาตรฐาน A.K. b e Pro นะครับมีโรงงานผลิตเองด้วยนะครับแล้วก็ที่สําคัญนะครับผลิตภัณฑ์ก็มีคุณภาพสูงเพราะว่าผู้บริโภคใช้แล้วก็ประทับใจแล้วก็ที่สําคัญนะฮะผลิตภัณฑ์ก็ราคาเพียงแค่หลก100ักร้อยเท่านั้นทําให้คนที่เป็นลากญ้าคนทั่วไปสามารถที่จะจับต้องได้แล้วก็ที่สําคัญก็มีการซื้อซ้ํา80-90เวันนี้คำถามก็คือว่าถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ดีจริงเนี่ย ถามว่าจะมีการซื้อซ้ำหรือเปล่าครับไม่มีอย่างแน่นอนแต่วันนี้เอวนายพิสูจน์แล้วว่ามีการซื้อซ้ำสูงถึง80ทําซให้คนที่ดูแลสุขภาพคนที่เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วนะครับเกิดรายได้นะครับอย่างที่เราเห็นเห็นไหมครับและข้อดีคืออะไรครับไม่มีค่าสมัครสมาชิกก็ไม่ต้องต่อ,อยุสมาชิกไม่ต้องรักษายอดแล้วก็จดทะเบียนหลักร้อยล้านเร็วๆนี้ก็จะเพิ่มเป็น200ล้านเลยวันนี้เราจะหาธุรกิจในเมืองไทยเราเนี่ย ที่จดทะเบียนเป็นหลักร้อยล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนี่คือโอกาสของทุกท่านนะครับการที่เข้ามาก่อนโครงสร้างเปนารีนั่นคือโอกาสครับรีบตัดสินใจด่วนเลยนะครับสะสมขึ้นตำแหน่งได้ไม่จํากัดแล้วก็ที่สําคัญไม่ต้องรักษายอดนะครับท่านก็มีโอกาสรับรายได้สูงถึง1นึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนเลยทีเดียวฟังไม่ผิดเลยนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาทต่อเดือนตอนนี้มีคนทําได้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เก้าคือเป็นโมรดกได้อย่างแท้จริงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่มีค่าสมัครสมาชิกแล้วก็ไม่ต้องต่อ,อยุสมาชิกแล้วก็ไม่ต้องรักษายอดด้วยนั่นเองไหมครับทาให้ท่านเองเนี่ยส่งต่อได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับนี่คือนะครับเป็นเครื่องมือที่จะผลิตเงินหรือว่าเปลี่ยนชีวิตเราอย่างแน่นอนเมื่อยกืกพี่เรามเป็นเรื่องของโอกาสเอวนายก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะเติมเต็มชีวิตของทุกท่านะนะครับถ้าหาคนที่ แชร์คลิปนี้ให้กับท่านดูเลยนะครับสวัสดีครับ